ธ.ก.ส.ขยายเวลาชำระหนี้ จัดสินเชื่อ 1.2 หมื่นล้านบาท ช่วยเกษตรกรประสบภัยพายุโนรู นายธนรัตน์ งามวลัยรัตน์ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธนาคารธ.ก.ส. เปิดเผยว่า จากอิทธิพลพายุโนรูที่ทำให้เกิดปัญหาอุทกภัย พื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และกำลังขยายมาพื้นที่ภาคกลาง ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชน สร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินและพื้นที่การเกษตร ซึ่งธ.ก.ส.ได้เร่งดำเนินมาตรการเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่เกษตรกรลูกค้า โดยมอบหมายให้พนักงานในพื้นที่ประสบอุทกภัยออกเยี่ยมเยือนให้กำลังใจ ลูกค้า และนำถุงยังชีพไปมอบเพื่อช่วยเหลือในเบื้องต้น รวมถึงสำรวจข้อมูลความเสียหายและผลกระทบจากอุทกภัย โดยกรอบการดำเนินงานที่จะเข้าไปดูแลกรณีได้รับความเสียหาย ธ.ก.ส.จะผ่อนผันการชำระหนี้ ออกไปไม่เกิน 12 เดือน โดยไม่คิดดอกเบี้ย ปรับ และสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ร่วมโครงการประกันภัยข้าวนาปี การผลิต 2565 เมื่อดำเนินการสำรวจพื้นที่การเกษตรแล้วพบว่ามีความเสียหาย เป็นไปตามเงื่อนไขของกรมธรรม์ ธ.ก.ส.จะเร่งประสานงาน ส่วนงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ชดเชยความเสียหาย โดยเร็วต่อไป นอกจากนี้ธ.ก.ส.ยังพร้อมสนับสนุนสินเชื่อวงเงิน 1,200 ล้านบาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและค่าใช้จ่าย 6.50% วงเงินรายละไม่เกิน 50,000 บาท และสินเชื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อเป็นค่าซ่อมแซมบ้านเรือนและทรัพย์สิน ค่าซ่อมเครื่องมือและอุปกรณ์การเกษตรที่ได้รับความเสียหาย ค่าใช้จ่ายในการเกษตร รอบใหม่ วงเงินรายละไม่เกิน 500,000 บาท อัตราดอกเบี้ย MRR -2 ขอบคุณสำหรับท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปครั้งต่อไปขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ